สวัสดีครับ ทุกคนนะครับที่เป็น Bo ใหม่นะ ที่อัพเข้ามาแล้วเป็น Bo ครั้งแรกนะฮะ คือทุกคนจะต้องเข้ากลุ่มนี้ก่อนนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกเข้าของ Bo แล้วก็ ซี อี โอ ทุกคน สิ่งที่เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือว่าเราจะต้องมาปรับความคิดพื้นฐานกันก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากเนี้ยหลังจากที่เราเป็น Bo แล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องทำหลักๆมันก็มีไม่เยอะครับ แต่ก่อนอื่น เราต้องมาถามตัวเองก่อนว่า เป้าหมายตอนนี้ของเราเนี่ยที่เราเข้ามาเป็น Bo เนี่ย เป้าหมายจริงๆของเราคืออะไร คุณต้องการอะไรในตอนนี้ คุณต้องตอบคำถามตัวเองก่อนครับ ข้อที่หนึ่งคือคุณต้องการแค่เงิน หรือข้อที่สองคุณต้องการออกจากความยากจนสองคำถามนี้คุณต้องตอบตัวเองครับ ถ้าวันนี้คุณเข้ามาที่นี่เพื่อมาทำงานเพื่อเงิน หวังแค่ว่าเข้ามาแล้วจะได้เงิน แล้วก็ได้เงินไปใช้ ถ้าแบบนั้นนะผมแนะนำสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ คุณเป็นแค่เซลแมนก็พอ หรือไม่ก็ออกไปทำงานประจำแล้วก็ทำเซลแมนไปด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็น Bo ครับ แต่ถ้าวันนี้คุณมีความมุ่งมั่น อยากที่จะหลุดพ้นจากความยากจน คุณมาถูกทางแล้วครับ ทุกคนเป็น Bo ถูกต้องแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือว่า หลังจากที่เรามาเป็น Bo แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปมันคืออะไร ก่อนอื่น เราจะต้องมาปรับความคิดปรับทัศนคติกันก่อนครับ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะเดินทางสายนี้ครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีอย่างหนึ่งก็คือ ความมุ่งมั่น คุณต้องอดทน หลายคนนะฮะมาทำงานในลักษณะนี้เป็นธุรกิจแบบนี้ พอแรกๆมาไฟลุกท่วมตัวครับ เวลาพูดเข้าไปฟังไลฟ์แล้วรู้สึกมีไฟ แต่พอมาทำแล้วมันไม่มีผลลัพธ์ ก็เกิดความรู้สึก ท้อบางคนเลิกไปเลย สิ่งนี้สำคัญมากครับ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป คุณต้องคิดถึงความคิดครั้งแรกนะฮะที่คุณตัดสินใจอัพเป็น Bo คุณมีความคิดแบบไหน <coughs> ตอนที่คุณจะเป็น Bo เนี่ยคุณตัดสินใจอัพ Bo เพราะอะไร เพราะคุณมองเห็นโอกาสใช่ไหมครับ โอกาสที่มันจะสร้างในสิ่งที่งานประจำไม่สามารถสร้างให้คุณได้ สิ่งเนี้ยผมอยากให้ทุกคนคิดเอาไว้ในใจอยู่เสมอ เตือนกับตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้ทำงานประจำเรากำลังสร้างธุรกิจที่เป็นของเราจริงๆ ธุรกิจที่มันเป็นของเราเอง หน้าที่หลักๆของเราก็คือการสร้างแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน มีคำคำหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนต้องจำใส่ใจเอาไว้ จำคำนี้เอาไว้ให้ดี จงสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ไม่มีใครจะประสบความสำเร็จได้ครับถ้าคุณวันนี้ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คน คุณไม่ได้ทำประโยชน์ให้ใคร คุณก็ไม่มีทางสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำให้ได้ก็คือ คุณต้องมีเป็นคนที่มีใจกรุณาและคิดที่จะแบ่งปัน การสร้างคุณค่าให้ผู้คนในที่นี้มันคืออะไร สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือ การทำให้ความเป็นอยู่ของคนดีขึ้น จากคนที่เขาไม่มีอะไรจากคนที่เขาทำงานประจำมาทั้งชีวิตจากคนที่เขาลำบากจากคนที่เขาประสบปัญหา เมื่อเขามารู้จักกับเรามารู้จักกับระบบ ดรอปริช ระบบนี้จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำ ก็คือคุณต้องปลูกจิตสำนึกปลูกความคิดของตัวเองให้ได้ก่อนว่า เรา มาทำที่เนี่ย เป้าหมายจริงๆมันคืออะไร ระบบนี้เป็นระบบที่ดีมากครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำก็คือจงเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้เยอะๆจงกระหายความรู้ อย่าใช้แค่เพียงแรงในการแลกเงินไปวันๆ เพราะคนสมัยเนี้ย แม้แต่ยุคสมัยไหนก็ตามครับคนทุกคนล้วนใช้แรงแลกเงินมาตลอด ทุกยุคทุกสมัยไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง แต่คุณรู้ไว้ครับว่าการใช้แรงแลกเงินมันคือวิถีของคนจน ไม่มีใครรวยได้จากการทำงาน เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องคิดให้ได้ก่อนเลยก็คือ เรา จะไม่ใช้ชีวิตแบบที่ผ่านๆมา เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆแล้วหวังที่จะมีผลลัพธ์ใหม่ๆคนที่ใช้ชีวิตเดิม ดำเนินชีวิตแบบเดิมแล้วต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตคือคนวิกลจริตครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่คุณต้องทำอะไรใหม่ๆคุณต้องรู้สึกตื่นเต้นการที่คุณได้อยู่ที่นี่คุณต้องตื่นเต้นเฮ้ยนี่คือโอกาสครั้งสำคัญนะเว้ย ในระบบตอนนี้มีคนมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เฮ้ยสิ่งนี้มันคือโอกาสนะเว้ย บอกกับตัวเอง ทำไมคนเหล่านั้นเขาทำได้ กูก็ทำได้เหมือนกัน เขาเป็นคนเหมือนกับกู เขาเป็นคนเหมือนกับเรา เขามีสองมือสองเท้าหนึ่งสมองเราเองก็มี เราสามารถมีได้เหมือนเขา แต่สิ่งหนึ่งคือคุณจะต้องเชื่อให้ได้ก่อนว่า คุณ ก็สามารถทำได้ อย่าได้มีคำพูดลบๆในลักษณะที่ว่า ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีความรู้ ฉันทำไม่ได้ ฉันอายุเยอะแล้ว ฉันไม่มีความสามารถ อย่าหยุดมีคำเหล่านี้ หยุดมีคำเหล่านี้ อย่ามีคำเหล่านี้ สิ่งที่คุณต้องปลุกจิตใต้สำนึกของคุณก็คือ กูทำได้ กูเกิดมาเพื่อจะได้ใช้ชีวิต ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน พ่อแม่ของเรา คนที่เขามีชีวิตก่อนเรา บางคนที่เขาแก่ เขาใช้ชีวิต เขาไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิต เพราะเขามัวใช้แรก ใช้แรงในการแลกเงินจนตลอดทั้งชีวิต ไม่มีใครรวยจากการทำงานรับเงินรายวันครับ ไม่มีใครรวยจากการทำงานประจำ นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งเนี้ยทุกคนจะต้องบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ ฉันมีเป้าหมายในชีวิต ฉันจะต้องเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะมีชีวิตในแบบที่ฉันต้องการเท่านั้น ไม่ว่าใครหรืออะไร ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของฉันได้ ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ฉันเก่งมากพอ ฉันเป็นคนที่ศึกษาเยอะ จงกระหายในความรู้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก บอกกับตัวเอง ว่าเราจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าวันนี้ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ มะรืนต้องดีกว่าพรุ่งนี้ และชีวิตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ต้องรู้คือ คุณจริงจังกับมันแค่ไหน จริงจังจริงจังกับมันพอหรือเปล่า อยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงไหม ทุกวันเนี่ยคุณทำเพื่อใคร เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่คุณรัก ลำพังแค่ชีวิตของเรานะครับ ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่า คุณยังคงใช้ร่างกายของคุณเนี่ย ตรากตรำทำงานหนักไปทั้งชีวิต ยอมเป็นลูกจ้าง ยอมให้คนเป็นเจ้านาย เขาชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่ คุณจะไม่มีทางได้รับอิสรภาพในชีวิต อิสรภาพของชีวิตมันคืออะไรครับ คุณลองจินตนาการแบบนี้นะ ถ้าคุณมีความสุขที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสุขที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คิดตามผมนะครับ ข้อหนึ่งคือมีเงิน คุณมีเงินคุณมีความสุขไหม ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง มีเวลา มีเงินใช้แล้วต้องมีเวลาใช้ด้วย ไม่ใช่มีเงินเป็นร้อยล้าน แต่ไม่มีเวลาใช้เงิน นี่ก็ไม่มีความสุข และข้อที่สามครับ ต้องมีสุขภาพที่ดี ต้องประกอบด้วยสามส่วนนี้เท่านั้น คนเราจึงจะมีความสุขที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเวลา มีเงิน แล้วก็มีสุขภาพที่ดี แล้วตอนเนี้ยคุณมีครบหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ครบ ทุ่มเทกับมันครับ ลองใส่ให้สุดกับมัน ที่นี่คือโอกาส ถ้าคุณใส่สุดกับมันแล้ว ไม่มีทางที่คุณจะไม่สำเร็จครับ อยู่ทีมผมเราจะก้าวไปด้วยกัน มีอะไรดีๆเราจะนำมาแบ่งปันกันครับ และนี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้และทำความเข้าใจ เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหาจริงๆ สิ่งแรกนั้นก็คือที่ผมพูดไปก็คือคุณต้องปรับทัศนคติให้คุณเชื่อในตัวเองให้ได้ และเรื่องต่อมาครับที่เราต้องทำ จากนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ สร้างคลิปนะครับ มาเพื่อสอนงานกับทุกคนฮะเป็นขั้นเป็นตอนเลย เริ่มตั้งแต่ เข้ามาเป็น ซี อี โอ แล้วเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เมื่อคุณมีคนมาสมัครกับคุณ คุณต้องดึงทุกคนเข้ากลุ่มนี้ และให้เขาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรก ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น เข้าใจไหมครับ ให้เขาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วให้เขาทำตามนี้เป๊ะๆ สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ หลังจากที่คุณเป็น Bo หน้าที่เรามี เดี๋ยวผมบอกหน้าที่ของเรานะฮะ หน้าที่ของเรามีข้อหนึ่ง ยิงแอด ข้อสอง คุยกับคน ข้อสาม จดไลค์ ดูไลค์ และข้อสี่ครับ อ่านหนังสือ เรียนรู้ คุณต้องหาความรู้ เข้าหัวตัวเองตลอดเวลา ดูไลฟ์สดของคุณกุมภาครับ ทุกไลฟ์ในกลุ่ม วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการ เตรียมสมุดมาครับ แล้วจดทุกไลฟ์ ไลฟ์ของคุณกุมภาทุกไลฟ์มีคุณค่าครับ คุณกุมภา เป็นผู้บริหาร เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท รายได้ เจ็ดล้าน ต่อเดือน และในอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งพวกเราด้วยถ้าพวกเราจริงจัง ดรอปริช คือบริษัทของทุกคนครับ คุณกุมภาบอกว่าไม่ใช่บริษัทของเขา แต่ ดรอปริช คือบริษัทของทุกคน คือธุรกิจของทุกคน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจริงจัง เอาจริงเอาจังกับมัน ปลุกพลังใจตัวเอง บอกตัวเองดิ ถ้านี่มันคือธุรกิจของคุณจริงๆอ่ะ คุณจะทำเล่นๆได้เหรอ ลองมองคนอื่นดูฮะ คนที่เขามีรายได้ตอนเนี้ย ดูเขาเป็นแบบอย่าง เฮ้ย เขาทำได้ กูก็ต้องทำได้ ข้อแรกใช่ไหมฮะ คือดูไลฟ์ของคุณกุมภาเนี่ยสำคัญมาก คุณต้องดูทุกไลฟ์และจดทุกไลฟ์ เพราะเนี่ยคือวิธีการสร้างรายได้ ผมบอกไปจดไว้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือยิง ad ข้อที่สองคุยกับลูกค้า ข้อที่สามดูไลฟ์จดไลฟ์ ข้อที่สี่คือคุณต้องอ่านหนังสือเรียนรู้ หนังสือในระบบครับ <coughs> สั่งซื้อมาอ่านให้หมด สำคัญมาก และ จริงๆแล้วการเป็น Bo เนี่ย เราไม่ได้เข้ามาเพื่อขายสินค้านะครับ แต่เราเข้ามาเพื่อ สร้างระบบ สร้างทีม สิ่งที่มันจะสร้างเงินให้เรา คุณดูคลิปนี้คลิปเดียวคุณอาจจะไม่เข้าใจ คุณเข้าไปดูในไลฟ์ครับ จะอธิบายละเอียดมาก วิธีการสร้างระบบสร้างรายได้ สิ่งนี้สำคัญครับ ให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ โอเคนะครับ เอ่อแล้วก็ ต่อมา หลังจากที่ทุกคนเป็น Bo ก็คือให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในกลุ่มนี้ ถูกต้องไหมครับ เข้ามาในกลุ่มนี้แล้ว จากนั้น ให้ทุกคนติดตั้ง ไลน์ โอ เอ เป็น ไลน์ โอ เอ เนี่ย เป็นเหมือนหลังระบบหลังบ้านของเราฮะ ที่เขาจะต้อนรับลูกค้าของเรา เดี๋ยวผมจะสร้างคลิปนะครับ เป็นอ่าเป็นขั้นๆให้ทุกคนทำตาม เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ วิธีการทำงานเบื้องต้นทุกคนจะจบอยู่ในกลุ่มนี้เลย ให้พยายามศึกษาและทำความเข้าใจและใส่ใจให้ดีนะครับ สร้าง ไลน์ โอ เอ จากนั้นเรียนรู้วิธีการยิงแอด ดูไลฟ์สดคุณกุมภา ไปเรียนรู้ในกลุ่มให้เยอะๆ นี่คือสิ่งสำคัญครับ ครั้งแรกที่ผมอยากให้ยิงครั้งแรกเลย ผมอยากให้ทุกคนยิง ad TikTok ก่อน เพราะในช่วงนี้ ad TikTok เนี่ยเป็น ad ที่แบบคนเข้าถึงเยอะมาก หลายคนที่นี่ใช่ไหมฮะ ถ้าให้ผมเดาทุกคนมาจาก TikTok ทุกคนได้ดูคลิปของผมจาก TikTok ถูกต้องไหม แน่นอนฮะ หลายคนจากที่นี่น่าจะมาจาก TikTok เยอะ แต่อาจจะมีบางคนที่มาจาก Facebook บ้าง ผมอยากให้ทุกคนเน้นที่ TikTok ก่อน สร้างคลิปของเราฮะ ดูคลิปตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตัวอย่างของผมก็ได้ อาจจะพูด สิ่งที่เรารู้สึก กับบริษัท เราเข้ามาอยู่ที่เนี่ย เราต้องการรายได้ใช่ไหมฮะ บอก ถ่ายคลิปตัวเองประมาณหนึ่งนาทีเพื่อไปลงแอดโฆษณา เชิญชวนให้ทุกคนที่เขาเห็นเนี่ย เขามาร่วมกับร่วมธุรกิจกับเรา แล้วก็มันมีวิธีการก็คือให้หลังจากที่เขามีคนสนใจเขาก็จะคลิกเข้าไปในเว็บของเรานะครับ จากนั้น เขาก็จะเลื่อนเลื่อนดูและด้านล่างมันจะเป็น ไลน์ แอดของเรา เมื่อเขาคลิกเข้ามาเขาก็จะเข้าสู่ระบบของเรา เหมือนกับที่ทุกคนเนี่ยฮะเข้ามาที่นี่ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ผมเป็นคนที่อธิบายเข้าใจง่ายนะ เพราะฉะนั้น สิ่งแรกก็คือทุกคนต้องเรียนรู้ก่อน บริษัทมีกลุ่มประมาณ ห้าหก กลุ่มนะครับ มีสอนทุกอย่างเลย แต่ที่ผมอยากให้รู้เรียนรู้หลักๆก็คือ กลุ่มไลฟ์สดคุณกุมภา วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการ แล้ว อ่าแล้วก็สำคัญนะครับ เมื่อมีคนสนใจอยากทำธุรกิจ หลังจากที่เราส่งลิงก์ให้เขาสมัครเรียบร้อยแล้ว ดึงเขาเข้ากลุ่มสอนงานคนใหม่นะครับสำคัญมาก บางทีครั้งแรกเขาอาจจะยังไม่ทำเพราะว่าเขายังลังเลสงสัย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเวลาเขาได้เข้ามาดูซ้ำๆเขาอาจจะเกิดเห็นโอกาส ได้ยินคำบางคำที่มันโดนใจจึ๊กขึ้นมาเขาบอกมองเห็นโอกาสเออว่ะกูจะลุย นั่นจะเป็นโอกาสของเราครับ และเป็นโอกาสของเขาด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญนะที่ผมอยากให้ทุกคน รู้ก่อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะจบไว้แค่นี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนจำไว้อย่างหนึ่ง บอกกับตัวเองครับ เรามาอยู่ที่นี่ เราเข้ามาที่นี่ ต้องสำเร็จอย่างเดียวเท่านั้น รายได้ของเราต้องเกินล้าน ถ้าต่ำกว่านั้น ห้ามหยุดครับ ทำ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 มันอย่างเดียว ส่วนวิธีการเรียนรู้อื่นๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะ หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จและทำมันด้วยหัวใจทำอย่างจริงจัง เข้าใจไหมครับ มีวินัยกับตัวเอง อ่าแล้วก็ Facebook Facebook ส่วนตัวสำคัญนะครับ Facebook ส่วนตัวก็สำคัญ พยายามโพสต์บ่อยๆ วันละสามไลค์สี่ไลค์เอ้ยวันละสามโพสต์สี่โพสต์ห้าโพสต์ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ตอนเช้าสามโพสต์ ตอนเที่ยงสามโพสต์ ตอนค่ำอีกสามโพสต์ ก็จะดี โพสต์เกี่ยวกับเรื่องบริษัท รายได้ของตัวแทน หรือไม่ก็ผลิตภัณฑ์สินค้า โอเคนะครับ อยากสำเร็จต้องจริงจังและเรียนรู้เท่านั้นฮะ อย่าทำเล่นๆนะครับ เพราะถ้าคุณทำเล่นๆ รายได้ของคุณก็จะเล่นด้วย วันนี้ถ้าคุณให้เศษเวลากับธุรกิจนี้ สิ่งที่คุณได้กลับไปก็คือ เศษเงินครับ ทุ่มเทกับมัน จริงจังกับมัน แล้วคุณจะได้ตามที่คุณต้องการ โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอให้ทุกคน มุ่งมั่นจริงจัง และประสบความสำเร็จไปด้วยกัน รักทุกคนนะครับ